รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดครับ
ที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อม
แต่จะมีกลไกอย่างไรนั้น วันนี้เรามีคำตอบครับ
ดวงอาทิตย์นับเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดที่มีอยู่อย่างมากมายมหาศาลบนโลกใบนี้ค่ะ และเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีใช้อย่างไม่มีวันหมดสิ้น นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาจารย์ Chitisan อาจารย์ธวัชชัย และอาจารย์ธนงศักดิ์ อาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา เกิดแนวคิดในการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์ มาประยุกต์ใช้ทดแทนน้ำมันที่กำลังจะหมดไปในอนาคต ที่สำคัญพลังงานจากแสงอาทิตย์ เมื่อนำมาใช้กับรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ จะไม่สร้างมลภาวะในขณะใช้งานอีกด้วยค่ะ
สำหรับหลักการทำงานที่จะทำให้รถไฟฟ้าคันนี้นะครับขับเคลื่อนไปได้ต้องใช้พลังงานนะครับโดยเฉพาะไฟฟ้านะครับพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็คือเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับซึ่ง เราจัดเก็บไว้อยู่ในแบตเตอรี่สำหรับรถคันนี้สามารถได้มาจาก2แหล่งนะครับก็คือได้จากไฟฟ้า220โวลต์ก็คือเราชาร์จ นะครับจากปลั๊กไฟนะครับไฟบ้านกรณีที่ไม่มีแสงนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเราเอารถเนี่ยขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับมันก็ค่อยๆสะสมพลังงานนะครับจากแดดนะครับ เมื่อเราได้พลังงานจากตัวกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับจากแบตเตอรี่ นะครับเราก็จะผ่านเข้าสู่วงจรขับเคลื่อนนะครับซึ่งวงจรขับเคลื่อนก็จะจ่ายพลังงานให้กับ ตัวมอเตอร์เนี่ยตามความต้องการของเรา กระบวนการตรงนี้เราจะเรียกว่า Pulse Width Modulation นะครับก็คือจ่ายพลังงานให้เหมาะสมนะครับกับ ตัวที่มอเตอร์ที่เราต้องการครับ
เพราะด้วยการออกแบบระบบของรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ต้องอาศัยพลังงานสะอาดในการขับเคลื่อนนี่เอง จึงทำให้ในวันนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สามารถลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ให้กับสังคมที่เขาอาศัยอยู่ได้ด้วยมือของพวกเขาค่ะ